บทที่ ศูนย์สาม ภารกิจลับ รอยเท้า และความวิปริต หลังจากถูกบังคับโดย Syuen ให้มาจับ Rapture ที่มีชื่อว่า Chatterbox ทีมเคาน์เตอร์ก็ต้องมาร่วมทำภารกิจลับบนพื้นผิว ร่วมกับหน่วยจับกุมส่วนตัวของ Syuen ที่ชื่อว่า Wardress ซึ่งความสัมพันธ์อันมีเอกลักษณ์ของสมาชิกในทีมนี้ ก็ทำให้ทีมเคาน์เตอร์ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว
地上に到着しました。シフティとつなぎます。
ภารกิจลับสุดยอด เมื่อทีมเคาน์เตอร์และ Wardress ขึ้นมาบนพื้นผิว
ダメだと思うわよ。主演が通信網を全部遮断したから。
พวกเขาพยายามติดต่อหา Syuen แต่ Mihara หัวหน้าทีมของ Wardress
この作戦、
ก็เปิดเผยว่า
単なる作戦ではない。
การสื่อสารถูกตัดขาดโดย Syuen ใช่แล้ว
そうよ。
ภารกิจลับนี้เป็นภารกิจที่
これはいわば
Syuen
秘
จัดขึ้นมาเองโดยไม่ผ่านการขออนุมัติจากเบื้องบน
密作戦なのよ。
นีออนกังวลว่าทีมจะสามารถจับ Rapture ตัวเป็นๆได้จริงหรือแต่มิฮาร่าก็ยืนยันว่า
怪しいわ。特定のラプチャーを捕獲しろと言っていましたが、
เธอและยูนิ
そんなことできるんですか？
ถูกสร้างขึ้นมาเพื่องานแบบนี้โดยเฉพาะ
そのための分隊だもの。私とユニは。とりあえず移動する？ポイントまで案内するわ。
どこまで行くんですか？
รสนิยมไม่เหมือนใคร ระหว่างทางเราสังเกตเห็นบาดแผลบนตัวของมิฮาร่า
あら、そんなにせかしちゃダメよ。
และพยายามจะพันแผลให้
気の早い子はモテないわ。
แต่เธอกลับปัดมือคุณออก
いや、
ยูนิจึงกระซิบ
目的地を知りたいわ。
อธิบายว่าหัวหน้าของเธอมีรสนิยมที่แปลกๆ มิฮาร่านะชอบความเจ็บปวด
そうですよね。銃で撃たれましたから。
เธอชอบเวลาที่แผลมันกลายเป็นแผลเป็นด้วยซ้ำ คำอธิบายนี้ทำเอาแอนิสถึงกับอ้าปากค้าง
大丈夫。好きなのよ。痛めつけられるの。
ん？
あら、何するの？
ああ、うちの指揮官様はね、包帯巻いてあげるのが趣味なの。
悪いけど、傷は触らないで。私の傷は放っておいて。
うん。ミハラは傷が好きで他人に触れられるのが嫌い。
แกะรอยเป้าหมาย
ミハラ、これ見て。
หลังจากกำจัด Rapture กลุ่มหนึ่ง
足跡が消えたわ。
Yuni ก็พบรอยเท้า
じゃあどうすればいい？
ที่คาดว่าน่าจะเป็น Chatterbox
ううん。
Rapture ที่พวกเขาต้องจับเป็นๆให้ได้
じゃ、戻るわよ。
Wardress จึงบอกว่า
拍子抜けね。
พวกเขาไล่ล่าเจ้าตัวนี้มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว
あ、ミハラ、あっちの壁。
แต่มันก็ฉลาดและก็เจ้าเล่ห์มากจนยังไม่เคยมีใครเคยเห็นตัวจริงของมันเลยด้วย
壁を伝って移動したみたい。
壁面を踏んで起動できるというの。
ซ้ำ ราพีสงสัยว่าทำไมต้องลงทุนลงแรง
ラプチャー。
それできないわよね。
ไล่จับมันขนาดนี้
ラプチャーは基本四足歩行なのよ。
มิฮาร่าจึงถามคำถามที่ไม่น่าเกี่ยวข้องกันกลับมา
新たな情報ね。
อัตราการเสียชีวิตของผู้บัญชาการ
トーカティブは壁を伝って移動できる。
ในการรบครั้งแรกอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
それから私たちの追跡に気づいて。
ราพีตอบว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มิฮาร่าจึงเฉลยว่า
知能があるということです。
และอัตรานี้จะสูงขึ้นไปอีก
それはありえないわ。
ในการรบครั้งที่สอง
ラプチャーは知能がないもの。
นี่คือเหตุผลที่ Syuen ต้องการตัวเรา
追いつかれたら逃げる。そういうアルゴリズムみたい。
เพราะเราคือคนที่รอดชีวิตมาได้
ミハラ、ご褒美ご褒美。
เธอจึงมองว่าเราเป็นทรัพย์สินที่มีค่า
まあ確かに、
พอจะทำงานนี้ให้สำเร็จได้
今回はご褒美をあげても良さそうだわ。
ราพีจึงเตือนเราด้วยความเป็นห่วงว่า
ご褒美をあげるわ。
ภารกิจนี้ยกเลิกไม่ได้ เพราะถ้าล้มเหลว
痛覚センサーを切る。
ก็ไม่มีใครรู้ว่า ซี อี โอ อย่าง Syuen จะทำอะไรกับพวกเราบ้าง คุณจึงสั่งให้ทุกคนเดินหน้าต่อไป รางวัลสุดพิเศษ เมื่อรอยเท้าของ Chatterbox หายไปอีกครั้ง Yuni ก็สังเกตเห็นรอยเท้าบนกำแพงของตึก ดูเหมือนว่าเจ้า Chatterbox จะปีนกำแพงได้ Yuni เริ่มอ้อนขอรางวัลจากมิฮาระอีกครั้ง
何やってるの？
และในที่สุดมิฮาระก็ยอม
つねってますね。ミハラ、
Yuni นั่งลงบนตักของมิฮาระและเริ่มหยิกไปที่ต้นขาของมิ
すごく痛い？ど
そうね。
ฮาระ
すごく
ภาพของคนที่สุขใจเมื่อได้รับการทำร้าย
痛いわ。
う？ねえ、
และอีกคนหนึ่งที่สุขใจเมื่อถูกทำร้าย
ちょっと、私混乱してるんだけど。
มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก
師匠、これは何が起きているのでしょうか。
แต่คุณก็เลือกที่จะมองผ่านมันไป หลังจากให้รางวัลกันเสร็จ ทีมก็ออกเดินทางต่อ
よくご存知ですね。そういう方面のこと。
え？そういう方面って何ですか？
それは。
ミハラ、もっと痛くしてもいい？
<laughs> いいえ、ご褒美はここまで。夢中になりすぎちゃダメだから。わかってるわよね。
うん、ユニもっと頑張る。
終了。
ผู้ควบคุมประสาทสัมผัส
途絶えた足跡、
จู่ๆทีมก็ถูก Rapture ลอบโจมตี
強襲という手を使ったラプチャー。間違いない。
และมีตัวหนึ่งโผล่มาด้านหลังราพี
ラプチャーは私たちの追跡を意識している。
เตรียมจะยิงใส่ศีรษะของเธอ แต่มิฮาร่าก็สั่งให้ Yuni ทำอะไรบางอย่าง
ラピ、
ซึ่งทำให้ Rapture ตัวนั้นยิงพลาดเป้าไปอย่างน่าประหลาด
後ろに残ってます。
ユニ！
มิฮาร่าอธิบายว่า Yuni มีความสามารถในการรบกวนประสาทสัมผัสของเป้าหมายจากระยะไกล และเมื่อรวมกับความสามารถสลับความรู้สึกของเธอ มันจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเธอจับเป้าหมายได้ ราพียิ่งสงสัยหนักขึ้นไปอีก
危ないところだったわ。
ความสามารถที่ควรจะใช้กับ
ラピ、
Rapture
あなたの頭、また吹っ飛ばされるところだったね。
ทำไมจึงมีผลกับ Nikke และมนุษย์ได้ มิฮาร่ายอมรับว่ามันน่าสงสัย
ラプチャーの方針は
แต่เธอก็อธิบายว่าร่างกายของพวกเธอถูกสร้างและดัดแปลงโดย
正確に私の頭を狙っていた。
Syuen เป็นการส่วนตัว
何をした。
และด้วยนิสัยของ Syuen แล้ว
ラプチャー捕獲能力と何か関係があるの？
ก็ไม่แปลกที่เธอจะแอบใส่ฟังก์ชันแปลกๆเข้ามาโดยไม่บอกเจ้าของร่างกาย
ふん、鋭いじゃない。
เมื่อได้ฟังดังนั้น
ユニは相手の特定の感覚を無効にしてしまうわ。
ราพีจึงปรับแผนการรบใหม่ ให้ Wardress เป็นคนนำหน้าไป
バキュンって打って切れる。
เพราะเธอไม่ขอฝากชีวิตไว้กับ
もう知ってるだろうけど、
Nikke ที่ไม่รู้จักแม้กระทั่งความสามารถของตัวเอง
私は感覚を交換することができるわ。
Nikke に使うための能力ではなかったのね。
そうよ。これでラプチャーを無力化した後、捕獲。
ラプチャーに感覚があるの？
ん？
ラプチャー向けに開発された能力が、なぜ NIKKE や人間にまで使える？
うん。
あなたたち、何者？
まあ怖いこと。ラピは強引なスタイルなのね。
答えて。
み、ミハラをいじめるな。
ユニ、大丈夫よ。詳しいことは私たちも知らないわ。私たちの能力が NIKKE、人間、ラプチャーすべてに効くってことだけは確かだわ。
嘘ね。NIKKE の体は人間だった頃理想としていた形をベースに作られる。自分が望まない能力ができるわけが。
私たちを作ったのは Syuen よ。ミシリス・インダストリーのシーイーオー。その人が私たちに何をやったかとか、そういう細かいことまで親切に説明してくれると思う？
それは、そうよね。
私たちが知っているのは、こういう能力を持ち、この能力でラプチャーを捕獲する義務があるってことだけ。それ以外は何も知らないわ。
そうか。わかった。フォーメーションを修正する。これから戦闘は Wardress よ。
ラピ。
自分の素性も知らない NIKKE に何を任せられる。
了解。痕跡がまだあるわ。追跡を続けるわよ。もちろん、私たちが先頭に立つわ。痕跡が途絶えたわ。
เมื่อทางเลือกหมดสิ้น เมื่อร่องรอยขาดหายไปอีกครั้ง
この先はエブラ粒子の濃度が高い。
เราเริ่มคิดจะยกเลิกภารกิจอย่างจริงจัง
危険性が高まるということよ。
เพราะยิ่งลึกเข้าไปในดินแดนของ Rapture ก็ยิ่งอันตราย แต่ขณะที่เรากำลังจะสั่งถอย
どうしようかしら。
โทรศัพท์ของเราก็ดังขึ้น
指揮官、この辺で切り上げる？
ทั้งๆที่ Syuen ควรจะตัดสัญญาณอยู่แล้วแท้ๆ
そうね。
ข้อความนั้นมาจาก Syuen เอง
単純な追跡にしては、リスクがどんどん高くなってきてるわ。
ทำภารกิจต่อซะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะยื่นเอกสารที่ฉันบังเอิญไปเจอมาพอดี เป็นเอกสารเกี่ยวกับแผนการก่อการร้ายของพวกนายยังไงล่ะ เมื่อถูกแบล็กเมลซึ่งหน้า ทางเลือกทั้งหมดของเราก็หมดลง เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องเดินหน้าต่อไป
師匠、何ですか？
追跡続けるしかないんでしょ？
わかりました。行きましょう。